อเมริกันค่ะ สร้างสถิติโลกด้วยการพายเรือฟักทองไปตามสายน้ำจนสามารถทำลายสถิติ Guinness World Record เป็นของขวัญวันเกิดสำหรับตัวเองได้สำเร็จ ด้วยระยะทางไกลถึง หกสิบเอ็ด กิโลเมตร ใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมงค่ะ
ส่วน NBT News ภาคค่ำวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าฉันเห็นไหมเป็นรูปหัวใจเลย มามามา ยกหัวขึ้นให้ผมหน่อยครับ แน่นอกไหมครับเนี่ย
สุขภาพของผู้สูงวัยไม่ใช่สิ่งที่คาดเดาได้ ร่วมสร้างศูนย์รักษาผู้ป่วยสูงวัยที่มีรายได้น้อย ผ่านมูลนิธิรามาธิบดี เป็นสถานที่รักษาผู้สูงวัยยามเจ็บป่วย ให้ความรู้นักศึกษาทางการแพทย์ และบุคคลทั่วไปในการดูแลผู้สูงวัย ช่วยชีวิตผู้สูงวัยรายได้น้อย ด้วยการให้จากคุณ คำว่าให้ไม่สิ้นสุด
พี่ครับพี่ครับพาผมไปเช็คผลโอเน็ตหน่อยนะพี่ด่วนเลย
เดี๋ยวมันไกลกว่าจะไปถึงก็ปิดพอดีอะ
ช่วยผมหน่อยนะพี่
โอ้ไปไม่ทันก็เปลืองตังค์เปล่าๆ
แท็กซี่ ส่งฉันไปเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหน่อยสิ
โอ้ตอนนี้เส้นนั้นรถติด
ผมก็รีบไปเช็คเครดิตบูโรไปส่งผมหน่อย นุ่มนุ่มช่วยพาลุงไปเช็คยอดเงินสมทบชราภาพหน่อย
เอางี้ ไปพร้อมกันหมดนี่แหละ ไปด้วยทางรัฐ ทางรัฐ ทางรัฐ
ทางรัฐแอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น ติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวกและปลอดภัย โหลดฟรี ใช้ง่าย รวมบริการของภาครัฐ ทางรัฐแอปพลิเคชันใหม่ที่จะช่วยเชื่อมโยงบริการของภาครัฐ รวมไว้ในที่เดียว เริ่มต้นง่ายๆ โดยการโหลดแอปลงมือถือได้ทั้งระบบ Android และ iOS ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส ติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวกรวดเร็ว ลดการเดินทาง ปลอดภัยทุกการใช้งานตามมาตรฐานสากล แอปพลิเคชันทางรัฐ ให้คุณเชื่อมต่อรัฐอย่างปลอดภัย
ง่าย
ครบ
จบ ทุกเรื่องรัฐ
ทางรัฐถึงรัฐ ช่องทางเดียว ง่าย จบ ครบทุกช่วงวัย
ผิดกฎจราจร จอดรถในพื้นที่ห้ามจอด เสียค่าปรับด้วยนะครับ
งั้นผมจ่ายผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วกันนะครับ
โหลดเลย
แอปพลิเคชันทางรัฐ ให้คุณเชื่อมต่อรัฐอย่างปลอดภัย ร่วมพัฒนาโดย สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน
ขอเชิญเช่าบูชา พระสมเด็จองค์ปฐมพร้อมตราสัญลักษณ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รายได้สมทบทุนสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตา เช่าบูชาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ First Buddha ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย